จะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่สองสนับสนุนโดย เติมเต็มชีวิต smart จี เอส เอ็ม ซิมเดียวอยู่ รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino We Love Fino
วันที่หกมกราคมสองห้าสี่แปดที่เกาะหงเนี่ย
ฮะ
ชาวประมงเนี่ยก็ไปเจอยานเนี่ย
ห่างกันไม่ถึงเดือนเนี่ยแหละ
มัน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 ละมันมันลอยอยู่ในเนี่ยมันมันลอยอยู่ริม
อืม
โอ้
ฝั่งเนี่ย
เออมีคนเคยบอกผมเหมือนกันนะ
มี
ว่ามีเป็นพวกชาวประมงวิ่งไปดูกันใหญ่เลยนะ
อ่าแล้วไปดูแล้วก็แล้วก็บอกมาบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปบอกกำนันไปบอกนายอำเภอต่างๆแล้วทางนายอำเภอก็มาบอกบอกบอกทางผู้ว่าแล้วบอกเข้ามาทางนี้แล้วก็แล้วก็ทางทางนี้ก็ทางสหรัฐพอบอกประสานทูตสหรัฐมันรู้มันก็ขอไป
รีบกู้
เขามาเอาไปแล้ว
ฮะกูไปแล้วก็บอกในนั้นเนี่ยที่หนังสือพิมพ์ไปลงหนังสือพิมพ์สหรัฐไปลงเนี่ยบอกว่า มีคนตายอยู่คนตัวขนาดเด็กเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยคือมนุษย์ต่างดาวตัวเล็กๆเนี่ย
คือตัวเล็กๆนั่นน่ะเหรอฮะ
ฮะนั่นนะฮะที่เขาถ่ายไว้
นี่นะฮะ นี่นะ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
แล้วก็แล้วก็ผู้หญิงอเมริกันเนี่ยยังเป็นสาวอยู่นะไม่ตาย
อันนี้ไม่ตาย
ฮะมามาจากรัฐรัฐมันไม่รู้ผมไม่รู้
มารักษาที่สมิติเวช
คือไปรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
รักษาโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ส่งกลับไปสหรัฐ
อันนี้เป็นข่าวที่คนไทยไม่ได้รับรู้เลย
ไม่รู้เลย
แต่หมายถึงว่าที่วอชิงตันเนี่ยเขามีการนำเสนอข่าวนี้ออกไป
อืมอืม
อ่าก็ลงหนังสือพิมพ์
อ่า
แล้วเพื่อนผมที่นั่นมันก็ตัดส่งมาให้ผมแล้วผู้หญิงผู้หญิงคนนี้มาจากรัฐมา
อืม
อ
อ๋
นะมีชื่อมี
ืม
อ
นามสกุลอะไรเสร็จแล้วพอผมไปผมไปคือผมไปประชุมที่สหรัฐทุกปีอะไปถึงผมก็ติดต่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ผมบอกเอ๊ะผมขอติดต่อคนนี้หน่อยได้ไหม
ฮะ แล้วเจอไหมฮะ
ฮะ เจอแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาถูกจับไปจริงคือเขาบอกว่าตอนเย็นวันนั้นเนี่ยเขาแต่งตัวจะจะไปไปงานปาร์ตี้เนี่ยแล้วออกมาแล้วโดนโดนคนมันฉุดขึ้นรถแค่ไมโครบัสเนี่ยไป
อ่า อ่า
แล้วก็เอาไปเอาไปไปขึ้นจานบินเนี่ยแล้วจานบินมันก็บินมันก็บินในอากาศไปอะไรแล้วมันบินลงไปใต้น้ำต่างๆเนี่ยเนี่ยตั้งแต่
อ่า
ตั้งแต่กันยานะ
อืม
ฮะ
แล้วก็จนกระทั่งมามามีอิสระเนี่ยหกมกรา
โอ้โหตั้งแต่กันยา
ตั้งหลายเดือนนะฮะ
กันยาตุลาพฤศจิกา
อืม
ฮะ
ธันวามกราห้าเกือบ
ฮะ
อืม
ห้าเดือนนะ
ฮะ
สรุปผู้หญิงคนนี้โดนจับในเดือนกันยา
ฮะเดือนกันยาหายไปเลย
อืม
แล้วก็ เราเรานี่เขาเขาเคราะห์ดีไอ้ไอ้เนี่ยมันไปไปชนกับโขดหินแรงใต้ทะเลเนี่ย
ฮะ
แล้วไอ้ไอ้ทางน้ำมันเข้าไป
เกยตื้น
นะฮะเกิดตื้นแล้วน้ำมันเข้าไปไอ้ที่พวกมนุษย์ต่างดาวอยู่สองคนละที่คุมเครื่องสองคนนี้ตายแต่นี่ไอ้นี่อยู่อีกห้องไม่ตาย
ฮะ ตาย ก็เลยไม่ตาย
ครับ
แล้วเขาบอกต่างดาวจับเขาไปทำอะไรเขาบอกไหมฮะ
เขาเขาไม่ก็บอกไปตรวจเจออะไรแต่อะไรไม่รู้
ตรวจอีกแล้ว
ฮะ
อืม
อาจารย์ฮะณวันนี้อาจารย์ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวอาจารย์คิดว่ามันมีข้อดีและข้อเสียยังไง
ก็ ผมก็ยังสงสัยนะเว้ยแต่เขาบอกว่า เราเนี่ยเป็นลูกหลานเขาเขาบอกแรกๆเนี่ยพวกเขาเนี่ย เอ่อเห็นโลกเนี่ย มัน มันน่าอยู่ไม่แล้วไม่มีมนุษย์อยู่นะมีแต่คล้ายๆมนุษย์วานอนอ่ะเป็นเป็นลิงอ่ะซึ่งซึ่ง
อ่าอ่าอ่าเป็นลิงเป็นลิง
ซึ่งโง่อ่ะ
สุโม
เขา เขาก็ เขาเนี่ยก็สร้างมนุษย์ผู้ชายขึ้นมาซึ่งซึ่งพวกไทยพวกฝรั่งเรียกอาดัม แล้วแต่พยายามให้อาดัมเนี่ยมันผสมพันธุ์กับไอ้พวกมนุษย์วานอนแต่อาดัมมันรังเกียจมนุษย์วานอนมันไม่ยอมผสมพันธุ์ด้วยนะ
อ๋อสรุปอดัมกับอีฟนี่คือเป็นมนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้นมาเหรอฮะ
ฮะเขาบอกงั้นเนี่ย
อู้อาจารย์นี้มัน
เขาบอกงั้น
อาจารย์ไม่กลัวเหรอฮะว่าเราพูดออกไปอย่างนี้แล้วคนคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ
ไม่ก็เขาบอกงั้นอ่ะผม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 ก็ถ่ายทอดเขามาเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือมนุษย์ต่างแล้วทุกวันนี้อาจารย์จะเจอกับมนุษย์ต่างดาวไหมคืนนี้เจอกันไหม
ฮะ
คืนนี้จะเจอมนุษย์ต่างดาวไหม
ก็ถ้าเผื่อผมตามมาที่ติดต่อก็เจอ
อาจารย์นั่งสมาธิทุกวันในพีระมิดจริงสัมภาษณ์มาแล้ว นั่งพีระมิดทุกวันนะอาจารย์นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะไม่ต้อง
แสดงว่าอย่างนี้พีระมิดที่อียิปต์นี่มนุษย์ต่างดาวสร้างเหรอฮะ
นะ เขาบอกมีส่วนเป็นไม่ไม่เป็นคนสร้างเป็นคนแนะนำให้สร้างแล้ว
เห็นไหมล่ะ
อย่างสฟงสฟิงค์ที่แบบนั่งอยู่
ก็บอก เขาบอกว่าข้างใต้สฟิงค์เนี่ยจะมีห้องใหญ่นะแล้วก็บอกยังมีจานบินเนี่ยจอดอยู่หนึ่งลำ
อ่า ฝังอยู่
อาจารย์เขาบอกว่าอย่างนี้ครับขอเรียนถามอาจารย์ว่า นครสวรรค์เป็นจุดสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวที่อาจารย์เคยบอกจริงไหมฮะ
มันมีตั้งหลายแห่งนะนี่ยัง
อาที่ไหนบ้าง
ที่กาญจนบุรีที่โคราชที่นี่ที่ ที่อะไรมันหลายหลายแห่งนะเพราะอย่างเนี้ยพวกนาซาหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยมาประชุมที่มหาวิทยาลัยสุรนารีแล้วผมก็ถามว่า
ฮะ
แล้วทำไมมามาประชุมเมืองไทยสี่ร้อยห้าสิบคนนะ
อืม
อ่าฮะ
ผู้หญิงผู้ชายหนุ่มๆสาวๆนั่นเลยนะจากทั่วโลกเลยก็พวกนาซาเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็บอกว่า ประเทศไทยกับประเทศชิลีเนี่ยมีสิ่งที่ประเทศอื่นไม่ค่อยมีคือมีประตูมิติเนี่ยมากเหลือเกิน
อืม ประเทศไทยก็มี
ประเทศไทยก็มีชิลีก็มี
ฮะก็เรียก Stargate
สตาร์เกต
อ๋อเมืองไทยยังจะมีสตาร์เกต
แล้วมาประตูมิติเนี่ยเป็นประตูที่ไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเข้ามันออกได้เยอะแยะนะฮะ
มันอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรง
หลายแห่งเลยเป็นร้อยแห่งนะ
เราเปิดเองไม่ได้
ไหนฮะ
เราเปิดเองได้ไหมประตู
ก็ได้ถ้าเกิดเรารู้วิธีเปิดนะ
อาจารย์ฮะ ขอคำถามสุดท้ายไม่เลอะเทอะไม่ไกลไปถึงไหนแล้วนะฮะ อาจารย์บอกว่าน้ำท่วมมนุษย์ต่างดาวก็เคยมาเตือนไว้แล้วสำหรับชาวกรุงเทพว่าจะเกิด storm surge ที่รุนแรงมากมนุษย์ต่างดาวเตือนอาจารย์ว่ายังไงบ้างฮะ
เขาเขาก็เตือนแล้วก็เขาก็ยิงภาพให้ผมถ่ายด้วย
ไหนอีกแล้วถ่ายอีกแล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็เมื่อปีแรกที่ผมจัด ประชุมไม่วิทยาศาสตร์ทางจิตเนี่ยที่ ที่ไหนที่อะไรที่ พันทิพย์พลาซ่างามวงวานน่ะ
ฮะ
เขาก็มานะฮะผมผมจัดบูธ
อ๋อที่โอ้ที่เราจะไปจะไปเจอที่พันทิพย์ตอนตอนคืน
นะเขามา เขามาแล้วก็เนี่ยพวกเราก็เราอยู่บนดาดฟ้าไปถ่ายนะก็ถ่าย
ครับ
อ๋อ
ได้ก็แล้วสักหกโมงเนี่ย
อ๋อถ่ายบนดาดฟ้าพันทิพย์งามวงวาน
ฮะเนี่ย ฮะเนี่ย
นี่อันนี้เหรอครับ
ฮะเนี่ยจานจานบิน
อันนี้เป็น ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ฝาหม้อข้าวเหวี่ยงเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จานบิน
เป็นจานบินนะฮะ
ผมคนอื่นถ่ายได้ผมไม่ได้ถ่ายนะ
อืม
ฮะ
แล้วเสร็จแล้ว โมงเย็นเนี่ยมีผู้หญิงบอกหน้าตาเหมือนผู้หญิงไทยตัวเล็กๆเนี่ยมามาที่บูธแต่ผมกลับบ้านไปแล้วก็บอกเขาจะมาขอมาขอพบผมแล้วก็บอกว่าไม่อาจารย์แกกลับบ้านไปแล้ว
อ่า ฮะ
อืม
อ่า
แล้วเขาบอกเขาบอกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว
อ่า
อ้าว
แล้วเขา เขาจะขอเขียนเอกสารไว้ให้ผมหน่อย
อันนี้ลายมือมนุษย์ต่างดาวนะครับ
เขาแปลว่าไงครับอาจารย์ครับ
อะไรมือ ลายมือดวงดาว
นี่
ก็แปลว่าให้ระวัง คลื่นยักษ์ในอ่าวไทย
เมื่อไหร่ฮะ
นะฮะ
เมื่อไหร่ฮะ
เขาไม่ได้บอกเมื่อไหร่
อันนี้อาจารย์อ่านออกเหรอฮะ
นะผมอ่านได้
อืม
อาจารย์อ่านได้ด้วย เอออาจารย์อ่านได้
นี่นี่ ยักษ์เป็นเป็นยักษ์
อันนี้เป็นคลื่นนี่เป็นคลื่นแปลว่าคลื่น
คลื่นยักษ์นะ
เอาละครับ
และอันไหนคือระวังฮะ
ฮะ
ไอ้คือระวัง
เนี่ยยักษ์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 
นี่คือยักษ์นี่คือระวังวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราจะลารายการกันด้วยช่วงบอกต่อเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปชมครับว่าวันนี้ใครบอกต่อใครนะครับฮะ
วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงบอกต่อ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อนะคะอย่างคุณพ่อเบลเนี่ยนะคะก็เป็น เป็นความสนุกสนานให้กับครอบครัวด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่ เราไปเที่ยวไหนกันนะคะ ก็จะมีคุณพ่อนี่แหละค่ะที่คอยเป็นไกด์นำทางนะคะคุณพ่อก็จะจด list ไว้หมดเลยค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แต่สุดท้ายก็จะโดนพวกเรานี่แหละค่ะ ลูกๆในบ้านและคุณแม่ ทำลายแผนการทุกอย่าง เพราะว่าตื่นสายบ้างทำอะไรช้าบ้างแล้วคุณพ่อก็จะแบบอ๋อตายแล้วไปเที่ยวนั้นไม่ทันไปเที่ยวนี้ไม่ทันแต่แต่สุดท้ายแล้วนะคะในที่สุดพวกเราก็ได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆ ที่คุณพ่อวางไว้ถึงแม้ว่าจะก็ตามค่ะ พวกเราก็มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ